ปลูกให้มันได้แบบนี้นานไหม หกเดือนก็ได้แล้วค่ะทุกคน หกเดือนต้นมะละกอมันโตเต็มที่เราก็ตัดยอดมันนะ ตัดยอดมันยังไงยังไงมันก็ได้มาแบบนี้ค่ะทุกคน มันมันได้ความสวย แล้วมันได้ความดก ทนนะ นี่ต้นนี้ แล้วก็มันจะมีอีก ต้นหนึ่งข้างหลัง ข้างหลังนี่ นี่ข้างหลัง นี่ ก็ดกเหมือนกัน ก็จะมีอีกต้นหนึ่งนะ ที่มันดกแบบนี้ จะพาไปดู ปลูกไว้เมื่อ สองสามปี ก็ปลูกแบบนี้แหละแนวนี้แหละ การทำเกษตรนะคะทุกคน เราอย่าไปแบบ ว่าเออมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ลองทำไม่รู้ เราจะไม่รู้เลยอะไรได้ไม่ได้ แต่ถ้าเราลองทำมันจะได้ มันมันไม่เป็นไรหรอกมันได้เรียนรู้ไง แน่ๆมันได้เรียนรู้ อย่างกล้วยนี่ก็ปลูกไปปนๆไป อย่างต้นนี้ก็เก็บไม่หวัดไม่ไหวดกมากเลย นี่ ต้นนี้ เห็นนะ ก็ดกแล้วก็ไม่สูงด้วย ดกจนได้เอาไม้มาค้ำเลยนี่เห็นไหม นี่ เห็นไหมมันสองต้นอยู่แบบนี้ ดูให้ดีนะ นี่ นี่เห็นไหม เอาไม้ค้ำเลยอ่ะมันดกจริงๆนะเธอ ปลูกในสวนเนี่ยเราไม่ได้ปลูกอย่างเดียว เราปลูก คือปลูกไปหลายๆอย่างปนๆกัน เดี๋ยวจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะ เธอชอบไหม ต้นทุเรียนฉัน ฉันแล้วก็ชอบชอบ ชอบ ดูชอบใบมัน ชอบมันสร้างความสุข ที่มันเติมเต็มให้เรา สิ่งที่เราอยากได้ปลูกมันลงไป แต่อีกอย่างหนึ่ง ไม่ได้ธรรมดานะเราเป็นคน ปลูกข่าด้วยนะ เราเป็นคนมีข่าด้วยนะ มีข่านี่ดอกข่าข่าเป็นข่าป่า เราปลูกข่าป่าไป อืม นี่ วันก่อนขุดไปทำน้ำพริกอร่อยอร่อยมันเป็นข่าป่าไง นะ ก็เดินเดินในสวนแต่วันนี้เอาละ มาถึงช่วงนี้เราไม่รู้จะทำยังไง นอกจากเดินชมความสุข สร้างขึ้นมาด้วยผล ผลงานที่ สี่ห้าปีตอนนี้ก็ได้ค่อยๆทยอยได้ ได้ความสุขผลงานที่สร้างเกษตร เงินล้าน อืม โม้ไม่โม้หรอกในสวนนี่ปลูกหลายอย่าง ไม้ดมไม้แดงปลูกหมดทุกอย่างนะ ปลูกเพื่อ เพื่ออะไรล่ะ ปลูกเพื่อมันเป็นประโยชน์ ไม้แดงมันก็จะเป็นประโยชน์ วันข้างหน้า เรียกทองคำเขียวปลูกไว้ก่อน เนี่ยพาเดินดูนะเนี่ยไม่ได้โก ไม่ได้โกนะ ไม่ได้โกนะ อันนี้จะเป็นไม้แดง อืม เรียกเกษตรเงินล้าน ปลูกอย่างนี้นะ นี่ไม้แดง ไม้แดงก็สูงขนาดนี้ นะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ประมาณนี้แหละ บ๊ายบายค่ะทุกคน